สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายที่มาเขาเรียกมาบำบัดหรือมาทำอะไร
มาทำทรีทเมนต์ใช่ไหมคะ
อ่ายายพูดไม่เป็นไง หลังจากแต่ก่อนเนี่ยยายจะ ปวดหัวกินยาแก้ปวดอย่างแรงนะทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งขยายเส้นเลือด แล้วก็ปวดขาเดินขาขาโก่งอย่างเงี้ย คือทุกอย่างคือมันไม่ดีหมดเลย พอมาทำปุ๊บเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ ยายสามารถเดิน แต่ก่อนเนี่ยเพื่อนเดินประมาณสองเดินคู่กับเพื่อนอ่ะ แต่ยายจะอยู่หลังเขาประมาณร้อยเมตร แต่ตอนนี้คือคู่เขาเลย คือคือสบายอะสบายทุกอย่าง
หลังท
ตอนนี้หัวก็ไม่ไม่ได้กินยา ไม่กินไม่ได้กินยาขยายเส้นเลือด ไม่ได้กินยาแก้เวียนหน้า จะไม่ได้กิน พักเลยเลยตอนนี้เป็นเป็นเดือนละพักไปเป็นเดือน แต่ตอนนี้มันมันไปอันนั้นไงไปขอนแก่นไปงานศพ ก็เลยไปเดินมากไปเดินขึ้นภูเขาเดินอะไร มันมันเลยเริ่มก็เลยจะมาทำใหม่
ำอืมวันนี้ยายมาทำทรีทเมนต์ต่อเนื่องเนาะ
คือดีมากเลย ค่ะ
ใช่โอเคค่ะ
คือดีมาก